มาอีกแล้วครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับเรามีพระดีๆก็มาแบ่งปันกันนะครับผมเพิ่งได้มานะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับนะครับได้มานะครับพระเก่านะครับเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันครับวันนี้เพิ่งได้มาครับนะครับพระศิวลีนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับวัดบางพังนะครับจังหวัดนนทบุรีครับเก่านะครับทองเนื้อทองเหลืองนะครับก็นะครับปีสองสี่เก้าห้านะครับนะครับทองเหลืองนะครับรมดำครับหรือว่าดำเองทำธรรมชาตินะครับยุคเก่าเก็บของแท้แน่นอนนะครับครับพระศิวลีนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับวัดบางพังนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เอามาแบ่งปันกันครับพระครับลึกครับสองสี่เก้าห้าครับสวยกิ๊บเลยครับก็เปิดเอาไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจนะครับทักมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้า นะครับนะครับพระปีสองสี่เก้าห้าหลวงพ่อแฉ่งนะครับเนื้อทองเหลืองครับวัดบางพังจังหวัดนนทบุรีนะครับครับของแท้แน่นอนครับสวยครับราคาไม่แพงครับเบาๆนะครับเปิดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจนะครับทักมานะครับคุยกันได้นะครับที่ LINE นะครับหรือเบอร์โทรนะครับอันเดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้า นะครับหรือเป็น ไอ ดี LINE ก็ได้นะครับ R ตัวเล็กครับหนึ่งเก้าหกแปดนะครับนะครับเข้า LINE โดยตรงก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้า นะครับเปิดไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับสองสี่นะครับเก้าห้าวัดบางพังจังหวัดนนทบุรีมีองค์เดียวนะครับคุยกันได้ครับเอเอานะครับพระเก่านะครับพระศิวลีเก่ามานะครับมาแบ่งปันกันนะครับก็รีบนะครับก็มีองค์เดียวนะครับก็วันนี้วันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกหกนะครับก็สวัสดีครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ